นาคาจิเอโตโตมันทันดมกจินะก็ชนะสี่สองเจ็ดตัวยันนะก็ยาลาเจียสี่นะก็สี่สองเจ็ดตัวว่าเซนโมอจนะอาติเอตวะติเอตวะจันดาเดได้ยนะสี่สองเจ็ดตัวมาทันทันเทกันแล้วชตมาสองเจ็ดจีนะโมโกสี่สองเจ็ดนี่นะกะโลโซเจตมาเจตมาจตมาเตนะกะยิเสอายนะกะละสี่สองเจ็ดนี่นะกะลิสีนะกะโตมัติตาโมจนะเกียวะสนากี
บนล่าง
ครับสี่สองเจ็ดเลยกันผู้ว่า สี่สองเจ็ดได้พี่น้องเด้อ
แปดหกหนึ่ง
เพิ่นถาม แต่ยันทั้งช่องบ่ได้ยิน โอ้ บ่ได้เอาแนวจังซี่เขาโดนเขาล่างโดนละเด้ ปกติปู่นาคบ่ได้อายให้เขาเด้ เพิ่นอยากเว้าเป็นของเพิ่นอยู่แต่เพิ่นอยากเว้าบ่ได้ เพราะว่าปู่นาคเป็นร่างผู้ชาย แต่กระทั่งของรักษาปู่นาคเพิ่นปล่อยเขาเนี่ยก็ถือว่านั่นแล้วให้เว้าให้จา ให้เว้าให้จาให้พี่น้องเป็นจังได๋น้อพี่น้องอ่าได้ยินเพิ่นว่าจังไดเว้าหนึ่งหันเอาเว้าพร้อมกันดังๆโน้เรียกเท่าใด
สี่สองเจ็ดครับ
โอ้สี่สองเจ็ดเนาะ เอาฟังไว้เด้ออีแม่ตะเคียนทองเอ้ย ปู่นาคแต่ที่แรกนั่งเบิ่งว่ามันเอื้อยกับน้อง บ่แม่นเด้อ มา แม่กับลูก นะบ่แม่นพี่กับน้องบ่แม่นพ่อกับลูกเป็นแม่กับลูกนะลูกก็สิบ่ทันใหญ่ดอกสิประมาณจากสิบกว่าขวบ เออสิบกว่าขวบนี่แหละเด้อ อืมนั่นแหละเพราะว่านางบางที่แรกปู่นาคก็มาสัมผัสคิดว่ามันเป็นพี่กับน้อง อ่าบ่แม่นบ่พอมานั่งลงคักๆในคักแล้วเป็นแม่กับลูกพี่น้อง เป็นแม่กับลูกเด้อแต่ว่าชื่อเสียงนางน้ำผู้บ่ได้ถามเพิ่น อ่าให้เอิ้นเพิ่นจังซั่นล่ะเอิ้นแม่ตะเคียนไปโลด นะเอิ้นแม่ตะเคียนดีกว่าว่าว่าเพราะบางครั้ง อ่าคนเราถ้าไม่ได้ออกออกจากปากอีหลีแล้วเฮาไปเว้ามันผิดชื่อเพิ่น อ่าเอาแนะนำเพิ่นคือแม่ตะเคียนคำว่าตะเคียนทองนี่เป็นตะเคียนทองไม่ว่าจะเป็นตะเคียนหินตะเคียนหยังก็ซ่างนะเพิ่นสิเอิ้นแนะนำว่าตะเคียนทองให้เพิ่นเด้อ เออนั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะเฮาก็บ่ต้องไปเว้าอีหยังหลายนะอามื้อนี้ก็ถือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พุ่มวัดพุ่มว่าจะถึงอีแม่ตะเคียนทองได้นำโชคนำชัยมาให้ลูกให้หลานงวดประจำวันที่สิบเจ็ด พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย ได้แก่เลขสี่สองเจ็ด ขอให้พ่อให้แม่พุ่มวัดพุ่มว่าจงเข้าไปกองสลากเด้อให้ไปจับไว้ให้ให้ออกตัวนี้คันออกตัวนี้แล้ว รับปากบ่เพิ่นขอมา
สั้นแล้วครับ อ่า สี่สองเจ็ดเด้อครับเด้อสี่สองเจ็ดครับ
อยากได้สร้างอันหอห้องโดมขึ้นสูงๆนะมีแนวมุ้งให้เพิ่นนะ
อ่าทาง
เออว่ายังไง
ช่องของ
คือศาลาอีหยังเนี่ยเนี่ยจังเสียคือพระพุทธรูปพระนางอยู่ทั้งใต้จังเสีย
แม่อ้อย ก็ดีครับอ่า
เออ
ให้หาหยิบหาเบิ่งมาเด้อครับเด้อสี่สองเจ็ดครับมักก็จัดไปครับคันบ่มัก
เออบอบอบอเด้อ ว่าปู่นาคเคยบอกแล้วว่า ตรงนี้มันเป็นสถานที่ที่ทางเข้าออก
ก็แล้วไปนะครับเนาะก็ขอให้ผ่านไปคันบ่มักครับ
ว่าบ่สมควรที่สิเอามาไว้นะ อ่าอยากให้ไปหาหม่องแจ้งๆจังซั่นนะเฮ็ดขึ้นไปรถปุ๊บหม่องวัดหม่องวาก็ได้ก็ได้ อ่าให้อยู่ด้านทางทิศเหนือทางทิศตะวันออกไปจังซั่นนะอ่าเพราะว่าไปอย่างที่มองนี่มันเป็นทางออกทางเข้า นะเพราะว่าไปอย่างทางออกทางเข้านี่ห้ามมีแนวตันโดยเด็ดขาดเด้อพี่น้องนะ เออกะขอใหญ่ขออันนั้นเพิ่นขั้นเขาได้โชคได้ลาภแล้วเนาะเอาเอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ทุกขปัตตาจนิทุกขอภยปัตตาจนิพายาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุ ทั้งหมดนี้เพื่อเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามตัวบนและสองตัวล่างงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่สองเจ็ดชัยยะชัยยะชัยยะสิทธิธนังลาพังโสทีภคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจาโภคังวุฒิจยะสวาสตวสาจะอายุจชีวสิทธิภวตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ